เรา1 2 3 4ขอโอกาส ครูบาอาจารย์คณะแม่ชี แล้วก็เพื่อนๆผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเนาะ วันนี้วันที่16เนาะ มิถุนายน2568วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ วันนี้อากาศก็ แจ่มใสมีแดดเนาะ หลวงตาเนาะอีก3 วันก็จะไป กาฬสินธุ์เนาะ วันที่19วันที่25ไปช่องบกแล้วก็ไปเขาพระวิหารเนาะ บางทีเนาะบางทีก็จะแวะโน่นแวะนี่หน่อยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ให้ทหารแล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนเนาะ คือเขานิมนต์ไปเนาะ เพราะฉะนั้นเรา เป็นศาสนาพุทธของเราเนี่ยเนาะทำประโยชน์ได้มากมายก่ายกองเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างนะ วัด ก็ต้องมีเจตนาที่เป็นคนวัดใจเนาะวัดใจตัวเองเนาะ ไม่ใช่มาวัดใจคนอื่นนะวัดใจตัวเองมาแก้ไขใจตัวเอง มาดูตัวเองเฝ้ามองตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ไปเป็นกุศลให้ไปทางที่ถูกที่ดีที่งาม ตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนาะ ส่วนโลกเรื่องโลกเรื่องทางโลกนะ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่สำหรับผู้ใฝ่ธรรม ผู้จะเดินทางสายนี้เนาะ ต้องมีศีล มีสมาธิมีปัญญาเนาะ ค่อยจะเข้าถึงแก่นแท้ เข้าถึงใจเข้าถึงศาสนา เนาะ แล้วก็ต้องมี ความ มานะ เด็ดเดี่ยว นะอดทนโดยขันติบารมีเนาะ ที่จะต่อสู้กับใจตัวเองนะนี่อย่าไปสู้กับใครนะสู้กับใจตัวเองการมาขัดใจ นะบำรุงใจต้องนำเอาศีลธรรมเนาะ มาบำรุงจิตบำรุงใจเนาะเพื่อจะแก้ไข ให้กำลังใจตัวเองเพิ่มทวีคูณขึ้นเรียกว่ากำลังจิตนั่นแหละเนาะกำลังสตินั่นแหละเนาะ เพราะฉะนั้น การทำความเพียรก็คือการเฝ้ามองมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเนาะ แล้วก็เฝ้ามองเวทนา ความพอใจไม่พอใจรู้ทันตัวเองเนาะ หลวงตาบอกรู้ทันความคิดพิชิตกิเลสเนาะนี่ ดูลมดูความคิดแค่นี้แหละเนาะนี่เห็นไหม หลักการดูจิตก็คือการ นะ ดูความคิดหลักการของดูกายก็คือดูลมหายใจเนาะนี่เป็นอย่างนั้น เนาะ เห็นมันคิดดีก็รู้นะแค่รู้นะ คิดไม่ดีก็แค่รู้นะ เฉยๆก็รู้เนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นนี่แหละอยู่แค่นี้แหละรู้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 นะ อนุปัสสีตามรู้ตามดูนะ ตามดูความเคลื่อนไหวดูลักษณะของลมหายใจลมยาวออก ยาวเข้าสั้นออกสั้นเข้าอยู่อย่างเงี้ยนี่ดูลักษณะเรียกว่าลักขณูปนิชฌานเนาะนี่การเจริญฌานนะ เจริญสติเจริญฌาน มีทั้งสมถะและวิปัสสนาในตัวเดียวกันอานาปานสติสมาธิเนาะนี่ดูลมลักษณะไหนก็เรียกว่าอานาปานสติทั้งนั้นแหละเนาะเพราะฉะนั้นนั่นคืองานหลัก ของพวกเรานะชาววัดชาว ผู้ใฝ่ธรรมเนาะ เมื่อเราดูอย่างนี้อยู่เนืองๆเนืองๆเนาะ เราก็จะเกิดเป็นนิสัยนะเริ่มเห็นความเคลื่อนไหวลักษณะต่างๆรู้ทันตัวเองเจริญขึ้นเจริญขึ้นจนในที่สุดเนาะ ก็กลายเป็น สมาธิโดยสมบูรณ์นะนี่เนาะนั่นคือจุดหมายเป้าหมายของพวกเราเนาะมีอะไรไหมป่าน็อต
ขอโอกาสหลวงตาคำถามจากทางบ้านครับ จากคุณแสงสว่าง ถามหลวงตาว่าหลวงตา ผมอยากบวชแต่แม่ไม่ให้บวชชวนแม่มาอยู่วัดก็ไม่มา ผมทำกรรมอะไรไว้ครับ
มันก็ทิ้งเลยสิ กูก็มีแม่มันกูก็ทิ้งเลยนะเมียกูก็มีกูก็ทิ้งมาบวชมันจะได้บวชเหรอ เนาะ มันมีปัญหาหมดแหละโอ้มีความรับผิดชอบมีภาระอยู่อย่างนี้แหละข้ออ้างอ่ะ อ๋อ ถ้าเรามีความตั้งใจเราไม่สนแหละใครจะเกลียดใครจะชังใครจะว่านะเราจะเอาธรรมะเป็นที่พึ่งเป็นสรณะเป็นนะเห็นไหม เพราะว่าจะไปมัวว่าติดนู่นติดนี่อยู่แสดงว่าติดอยู่ก็ไม่ต้องบวชเนาะ แม่กูก็มีแม่มึงก็มีนะจริงไหม ไม่ใช่ไม่มีหรอกแม่กูก็จนตายกูมาบวชเนี่ยท่านก็มาอยู่ด้วยก็มีไม่มาอยู่ด้วยก็เรื่องของท่านเนาะเราก็เป็นลูกก็ดูแลท่านตามอัตภาพเป็นพระก็ดูแลแม่ได้นะ เห็นไหมพระนันทิยะเห็นไหมดูแลพ่อแม่ เห็นไหมพระนันทิยะเนี่ยถึงมี มงคล38บทหนึ่งว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตัมมังคารมุตตมังเห็นไหมเพราะเกิดจากพระนันทิยะนี่แหละ พระนันทิยะเนี่ยไปบิณฑบาตมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ให้พ่อแม่กินก่อนด้วย นี่ นะ บินมาเพราะว่าบาตรสมัยก่อนมันเล็กเนาะไปบินมาเต็มบาตรก็ให้พ่อกินให้แม่กินก่อนพ่อแม่ไม่อิ่มก็ไปบินอีกรอบก็มาให้พ่อแม่กินก่อน แล้วพ่อแม่อิ่มแล้วตัวเองค่อยไปบิณฑบาตแล้วมากินจะไปหลายรอบเห็นไหม จนคนล่ำลือ ล่ำลือล่ำลือ แล้วก็มาฟ้องพระพุทธเจ้า ฮะ พอมาฟ้องพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า นึกว่าจะด่าจะว่าจะห้ามไม่ใช่พระพุทธเจ้าก็เลยเปล่งวาจาว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตมังคารมุตตมังเห็นไหมอุปถากบิดามารดาเป็นมงคลอย่างยิ่งเห็นไหม หมายถึงเนี่ยพระนันทิยะบรรลุธรรมเพราะเนี่ย เพราะมีความกตัญญูกตเวทิตาเนาะ ได้ทำไมจะไม่ได้มาบวชเถอะเนาะโอเค
ครับจากคุณนาวินวานิชยานนทกุลครับหลวงตาครับเจ็บป่วยมันตัดขาดได้ไหมครับมันทุกข์ มันจับแต่ความเจ็บครับทำยังไงครับสาธุ
ป่วยอ่ะ อ๋อ ป่วยก็ไปโรงพยาบาลเลยเนาะ ไปโรงพยาบาล เนาะแนะนำไม่ไปหาหมอไปโรงพยาบาลนะเนาะ เนาะถ้าไม่อยากไปโรงพยาบาลก็ยอมรับมันนะมีสองประการ เนาะ แต่อย่างทีเวทนาบางทีพระพุทธเจ้าก็ใช้นะศิลาเภสัชเนาะแต่ถ้าใจเราเป็นสภาวะกับป่วยมันคนละเรื่องนะ ถ้าป่วยแบบสภาวะเขาภาวนาไปนี่ร้อนปวดเนื้อปวดตัว อย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นสภาวะปวดหัว ตึงหัวอย่างเงี้ยเนี่ยเรียกว่าเป็นสภาวะไม่ได้ป่วยเนาะ เหมือนอีเจี๊ยบเนี่ยเห็นไหมวันนั้นอะโซมมาหากูเห็นไหม ขนาดแม่แก่ๆก็ต้องเป็นคนโซมมันมานะคนโซมลูกมาด้วยความเป็นห่วงลูกนะแม่เห็นไหม อีเจี๊ยบก็กลัวตายไง พอมาหากูกูบอกไปตายซะอีเจี๊ยบ ตายซะ ตายเสีย ฮะ เปลืองข้าวอย่างเงี้ย นะมันก็เลยพากันกลับไปกุฏิก็ยังไม่ตายเนี่ยเนาะนี่เขาเรียกเป็นสภาวะไม่ใช่ป่วย อย่างสมัยครูบาปูก็เหมือนกันนะ เนี่ยครูบาแดงก็เหมือนกันตอนนี้บวชแล้วเนี่ยโอ้โห จะส่งโรงพยาบาลอย่างเดียวแล้วนะ เห็นไหม นะ ที่จริงไม่ใช่ป่วยป่วยกับสภาวะถ้าเราภาวนาไปเนี่ยเราต้องรู้จักว่าอะไรป่วยหรือไม่ป่วยเราเป็นโรคไหม แต่เป็นสภาวะเนี่ยโอ้โหหนักเหมือนกันหนักก็ป่วยอีก บางทีร่างกายจะแทบระเบิดเนาะ เนาะ แต่เราก็ต้องยอมรับมันทุกสภาวะสู้จริงๆคือการยอมรับตามรู้ตามดูเวทนาตัวนี้ว่ามันหนักหนาสาหัสแค่ไหนเนาะขอให้มีสติมีปัญญาเนาะ ดูซิมันเป็นอะไรกันแน่ใครเป็นคนป่วยใครเป็นคนเจ็บอย่างเงี้ยเนาะขอสาธุการด้วยธรรมเนาะ อ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตนินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปราโสยธามณีโชติระโสยธา อภิวาทนาสีริสะนิจังมุทาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ